สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ สิบหก เมษายน ถือว่าเป็นมวยไทยเจ็ดสี Full Option นะ โปรแกรมการแข่งขันไม่น่าจะมีการปรับเปลี่ยน วันนี้หงแดงจะมาหล่นบทวิเคราะห์พร้อมคอมเมนต์เด็ดๆ ฝาก เอฟ ซี เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ถ้ามีโฆษณา ดูโฆษณาให้หงแดงเลยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดเนี่ย เอฟ ซี สามารถจิ้มมวยรักมวยชอบได้ ออกตัวมวยรักมวยชอบได้ ไปเลยมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ สิบหก คู่หนึ่งนะ คู่หนึ่งนี่ขอบอกว่าน่าสนใจมากๆ เป็นมวยดาวรุ่งฟอร์มฮิตฮอตสามฟอร์มล่าสุดนี่สวยงามมากๆ พุทธน้ำดื่มหมีเจ็ดเจ็ดเจอกับเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพร้อยเก้า พุทธยี่สิบจากคอทมซ้อมอยู่นี่เลยสอเดชพันธ์ขณะที่เพชรป่าศักดิ์สิบแปดจากลพบุรีซ้อมอยู่กับคมเพชรลูกพระบาท สามฟอร์มล่าสุดไร้พ่ายพุทธเนี่ยชนะกุมารเวทเทศบาลตำบลกุดน้ำใส ชนะกำปั้นทองชอห้าพยัคฆ์สุดท้ายชนะคะแนนเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตร สามฟอร์มล่าสุดของเพชรป่าศักดิ์ชนะเพชรสอเพชรจำรัดสองไฟ สุดท้ายนะชนะน็อกยกสี่กุมารเวทเทศบาลตำบลกุดน้ำใส จังหวะฝีมือนะก็ต้องอยู่ที่พุทธพุทธนี่นะแข้งขวาหนักแรง หลักเหลี่ยม ไอ คิว ดีศอกคมในใช้ได้ ถือว่าเป็นมวยหลักเหลี่ยม ไอ คิว ดีขณะที่เพชรป่าศักดิ์ เข่าในอาชีพนอกนี่นะมีแข้งขวาเป็นทีเด็ด วันนี้หงแดงชอบไปที่พุทธมองว่าพุทธนะ เป็นมวยอาวุธดี เป็นมวยอาวุธดีมากแข้งขวาหลักเหลี่ยม ไอ คิว วันนี้ใช้หลักเหลี่ยม ไอ คิว สู้ใน ขวางหน้าแทงขณะที่เพชรป่าศักดิ์ วันนี้ยืนยิ้มไม่ได้นะยืนยิ้มเสร็จแข้งขวาของพุทธมันไม่ธรรมดามันพลิ้วมันธรรมชาติวันนี้เพชรป่าศักดิ์จะต้องเดินเบียดเดินบทเดินชน วันนี้เกาะเกี่ยวได้นะมองว่าสู้ได้แต่ถ้าเกาะเกี่ยวไม่ติดวันนี้เสร็จพุทธ วันนี้หงแดงชอบไปที่พุทธจะเบียดเฉือนชนะเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพเบียดเบียด มาที่คู่สองคู่สองเนี่ยถือว่าเป็นศึกล้างตา เพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์หรือเพชรตาปีพียูผ้าใบ เจอสิริโชคสอพงษ์อมร ร้อยสิบเก้า เพชรตาปีเนี่ยสิบเก้าจากสุราษฎร์นะซ้อมอยู่สอโชคมีชัยขณะที่สิริโชคสอพงษ์อมร ยี่สิบจากขอนแก่นนะซ้อมอยู่สอพงษ์อมรสงขลา สามฟอร์มล่าสุดของเพชรตาปีชนะนอกยกสี่เสาทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์ม ชนะจอมโหดเจริญเมืองมวยไทย สุดท้ายนะ แพ้คะแนนสิริโชคสพงษ์อมร สามฟอร์มล่าสุดของสิริโชค ชนะนอกยกหนึ่งเสือคิมกอรุ่งธนเกียรติ แพ้สิทธิชัยสอเดชพันธ์ สุดท้ายนะ ชนะคะแนนเพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์วันนั้นเจอกันที่สมุยนะ ชนะด้วยคะแนนสองต่อหนึ่งมองว่าเบียด จังหวะฝีมือเป็นมวยขวา ถีบซ้ายวางขวา แข้งขวายาว ศอกคม ลูกถีบดีมากๆ ถือว่าเป็นทีเด็ด ส่วนสิริโชคสพงษ์อมรแข้งขวาหนักแรง เข่าในเหนียวแน่น วันนี้มาล้างตากันอีกที่ช่องเจ็ดวันนี้หงแดงชอบไปที่ เพชรตาปีนะวันนี้ถ้าเพชรตาปีซ้อมดีๆนะ ซ้อมดีๆใช้อาวุธยาวๆนะ ถีบซ้ายวางขวาถีบซ้ายวางขวา ลูกถีบของเพชรตาปีเนี่ยขอบอกว่าสุดยอดมากๆเป็นมวยสรีระรูปร่างดี วันนั้นเจอกันก็แพ้แบบเบียดเบียด สี่ยกนะ่ะ ชี้ตัวไหนก็ได้แต่ออกมายกห้าไม่ยอมเดินวันนั้นสิริโชคเดินวางแข้งเดินวางแข้ง แล้วชนะคะแนนในที่สุดวันนี้สิริโชคนะ ปิดแข้งขวาของเพชรตาปีนะ ปิดแข้งขวา ชิงเล่นใน ลูกถนัด ขณะที่เพชรตาปีวันนี้ ถ้า ถึงตาจนที่ต้องเล่นในขวางหน้าแทงขวางหน้าแทงแทงแล้วคาแทงแล้วคา วันนี้หงแดงมองว่าเพชรตาปีจะล้างตาสิริโชคสพงษ์อมรได้แบบสนุก เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงเลยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แอดหงหนึ่งหนึ่งแปดนี่ถือว่าเป็นตัวช่วยชั้นดีนะ เอฟ ซี สามารถจิ้มมวยรักมวยชอบได้ ออกตัวมวยรักมวยชอบได้อยู่ตรงไหนของประเทศไทยก็จิ้มมวยรักมวยชอบได้โดยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปด มาที่รองคู่เอก รองคู่เอกภูผาพีเคแสนชัยมวยไทยยิม เจอกับ เพชรกล้านะสิทธิ์สมิงหนุ่มหรือหยกเงิน ถือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์จังหวัดบุรีรัมย์ ภูผาเนี่ยยี่สิบสี่จากบุรีรัมย์นะซ้อมอยู่ พี เค ขณะที่เพชรกล้าเนี่ยสิบเก้าจากบุรีรัมย์ซ้อมอยู่ เอฟ เอ Group สามฟอร์มล่าสุดโอ้โหใช้ได้ ภูผานี่แพ้โนริสันภูเก็ตไฟท์ครับชนะน็อกยกสามก้องพิชิตแดนเซนจิวเวอรี่ ชนะดีโอดาต้า มาร็อกฟอกยิมสามฟอร์มล่าสุดของเพชรกล้านะ แพ้โกโก้มรัตนบัณฑิตแพ้เพชรจักรจันทร์ชอห้าพยัคฆ์สุดท้ายนะชนะน็อกยกสองเพชรโชคชัย บี เอส มวยไทยยิม เป็นมวยเข่าในด้วยกันทั้งคู่นะ นอกนี่แข้งขวาดีมากๆส่วนในถือว่าแกร่ง วันนี้หงแดงชอบไปที่ เข่าในของเพชรภูผาซึ่งซ้อมอยู่พีเค วันนี้นะ นอกเนี่ยเพชรภูผามีแข้งขวาหมัดขวาขณะที่เพชรกล้านี่แข้งขวาดี หมัดขวาหนักส่วนในเนี่ยเหนียวแน่นด้วยกันทั้งคู่ วันนี้หงแดงชอบไปที่เก่าของเพชรภูผาเพชรภูผามองว่าอาวุธเนี่ยแต่ละลูกแต่ละดอกดูดีขณะที่ เพชรกล้าเนี่ยดูโฉงฉางนิดนึงเพราะฉะนั้นการเจอเพชรภูผาซึ่งกระดูกมวยเหลี่ยมมวยดีวันนี้ถ้าโฉงฉางโดน วันนี้หงแดงมองว่า ภูผาเนี่ย จะใช้หลักเหลี่ยมกระดูกมวยที่เหนือกว่า วันนี้ เบียดปลายปลายนะ เบียดปลายปลายแซงได้ในที่สุดวันนี้ ชอบไปที่เพชรภูผา มาถึงคู่เอก คู่เอกป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้า ช่องเจ็ดสีหรือไรเวท ต่างคนต่างมีศักดิ์ศรีการเป็นแชมป์ ก้องศึกเสียวุฒิปิ้งเจอกับจอมบักโจโคราช นี่ถือว่าเป็นมวยฟอร์มฮิตฮอตด้วยกันทั้งคู่นะเก๋าเกมก็ต้องก้องศึก แรงขึ้นมาก็ต้องจอม ก้องศึกนี่ยี่สิบจากไม่ใช่สิยี่สิบสองจากโคราชขณะที่จอมบักโจโคราชเนี่ยยี่สิบจาก สุราษฎร์ธานี ก้องศึกซ้อมอยู่สารวัตรเสือจอมซ้อมอยู่สิงห์มาวินนะเก็บตัวที่พระชัยแล้วบินขึ้นมาทำน้ำหนักเก็บตัวที่สิงห์มาวิน สามฟอร์มล่าสุดไร้พ่าย ถือว่าเป็นมวยอาวุธดีด้วยกันทั้งคู่ ก้องศึกชนะแบทแมนสองไฟชนะเออร์ดอลวีน่ามวยไทย ขณะที่จอมบักโจโคราชชนะรุ่งแสงตะวันสอพันลาชชนะ ก้องธรณีสอสมหมายสุดท้ายไปญี่ปุ่นนะชนะโยตะซิเกโมริ เข่าในอาชีพด้วยกันทั้งคู่นะ เกียรติภูมิและศักดิ์ศรีของทั้งคู่ดีมากๆก้องศึกเนี่ยแชมป์หนึ่งร้อยสิบห้าแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดประเทศไทย แชมป์หนึ่งร้อยสิบห้าแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดลุมพินีและแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้าช่องเจ็ด ส่วนจอมแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้าราชดำเนิน โอ้โหมวยคู่นี้นะถ้าเป็นเมื่อก่อนมวยลงมวยโลก ชกวันนี้เดิมพันเข็มขัดแต่ที่เมืองไทยไม่มี วันนี้ถือว่าเป็นเกียรติยศและศักดิ์ศรีของมวยไทยถ่ายทอดสดทางทีวีนะ เม็ดเงินของการถ่ายทอดสด รางวัลของมวยคู่ป้องกันแชมป์คู่นี้นะ เยอะมากๆแสนอัพ ไม่รวมค่าตัวไม่รวมก่อนชกไม่รวมหลังชกเกิดน็อกนับโอ้โหเพียบ มวยคู่นี้อัพอัพอย่างต่ำๆมีไม่ต่ำกว่า สองแสน นี่ถือว่าเป็นมวยถ่ายทอดสดทางทีวีป้องกันแชมป์แล้วเม็ดเงินเยอะที่สุดในประเทศไทย วันนี้นะหงแดงชอบไปที่ก้องศึกมองว่าก้องศึกเก๋ากว่านะ วันนี้กินที่ลูกเก๋านะ กระดูกมวย หลักเหลี่ยม ไอ คิว ก้องศึกสดแรงขึ้นมาหลักเหลี่ยม ไอ คิว จอมบักโจโคราชมวยคู่นี้ทุกอย่างใกล้เคียงเหมือนกันมากๆก้องศึกซ้ายขณะที่จอมขวา อาวุธเหมือนกันที่สุดกินกันลูกนี้ชี้ชัดที่ความเก๋ากินกันที่กระดูกหงแดงชอบไปที่ก้องศึก จะเบียดเฉือนจอมบักโจโคราชป้องกันแชมป์ช่องเจ็ดรุ่นไลท์เวทหนึ่งร้อยสามสิบห้าได้แบบสนุก เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มีโฆษณาดูโฆษณาให้หงแดงด้วยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงถ้ายังไม่มีตัวช่วยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดช่วยกันได้ จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่มวยรักมวยชอบ ชอบที่หนึ่งนะชี้ชัดไปที่พุทธน้ำดื่มหมีเจ็ดเจ็ด มวยดาวรุ่งฟอร์มฮิตฮัตทั้งคู่วันนี้หงแดงมองว่าพุทธนะหลักเหลี่ยม ไอ คิว ดีนะ วันนี้ จะใช้หลักเหลี่ยม ไอ คิว พร้อมความเก่าเบียดเฉือนชนะเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพ เบียดปลายปลายชอบที่หนึ่งวันนี้ ชอบไปที่พุทธน้ำดื่มหมีเจ็ดเจ็ด ส่วนชอบที่สองชี้ชัดไปที่ ภูผาพีเคแสนชัย วันนี้มองว่าเก๋าอาวุธดีขณะที่คู่ต่อสู้เข้าออกดูโฉงชางไปนิดนึง วันนี้ ภูผาจะเบียด ชนะขาดลอยท้ายๆนี่คือชอบที่สองส่วนชอบที่สาม ชี้ชัดไปที่ก้องศึกเสียวุฒิปิ้ง วันนี้ จะเบียดเฉือนจอมบักโจโคราชด้วยลูกเก่า ชอบที่สี่ชี้ชัดไปที่เพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์สรีระรูปร่างดี วันนี้ใช้ลูกถีบให้เป็นประโยชน์นะถีบซ้ายวางขวาถีบซ้ายวางขวาในไม่เล่น ถ้าจำเป็นต้องเล่นในขวางหน้าแทงขวางหน้าแทงแทงแล้วค่ะ เก็บอาวุธคู่ต่อสู้ไปในตัววันนี้มองว่าเพชรตาปีจะเบียดเฉือนชนะสิริโชคสพงษ์อมร ล้างตาได้เป็นผลสำเร็จ เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาให้หงแดงหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง หรือถ้าต้องการอัปเดตข้อมูลมวยล่าสุดช่างก่อนชกช่างก่อนชกเห็นยังไงเล่าอย่างนั้น ไม่มีรับลวงพางไม่มีโกหก หงแดงไม่ใช่มวยหูหงแดงเป็น commentator เห็นยังไงเล่าอย่างนั้นเห็นอย่างนี้ก็ต้องเล่าอย่างนี้ เพื่อผลประโยชน์สูงสุดของ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี สามารถนำข้อมูลเหล่านี้ ไปใช้ประกอบการต่อสู้แบบไม่เป็นสองรองใครวันนี้เวลาหมดหมดเวลาก่อนจากการขอให้ เอฟ ซี หงแดง ปราศจากโรคภัยไข้โควิดอยู่ตัวไหนตัวนั้นเข้าอยู่ตัวไหนตัวนั้นชนะเฮงๆรวยๆกันทุกคน สวัสดีครับ